สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับพี่น้อง วันนี้ก็ หว่านข้าวครับพี่น้องขาก็เลอะแปะแปะ ก็ใส่นกทิ้งไว้หว่านข้าวครับพี่น้อง ลุงบอกว่า ได้ยินเสียงนก เด็กในพะเนียดแล้ว เดี๋ยวชม เสียงเล็ก เสียงเล็ก ครับ เสียงเล็ก มีคารมอยู่ครับตัวนี้ โอ้เหนื่อยเหนื่อยพี่น้องหว่านข้าว ใหญ่หมานอยู่ครับพี่น้องหมานอยู่โอ้สวยนะครับพี่น้องสวยสวย ปวดเลยกันโอ้เหนื่อยเหนื่อยพี่น้องหว่านข้าวเกือบตาย นา15 ไร่เกือบตายยังไม่เสร็จเลยพี่น้องอีก3 ไร่ รอนกก่อน ไปชมกันครับพี่น้อง โอ้สวยสวยสวย เดี๋ยวจะปลดก่อนนะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง หมึกดีสวยงาม ขนหาง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12เส้นครับ ตัวผู้แน่นอน โอ้ย นี่ครับ หนึ่งแต้ม แบบนี้ เอ้า ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตใส่ทิ้งไว้ไปหว่านข้าวต่อครับ เหลืออีก 3 ไร่ครับพี่น้อง แต้มสอง โอ้ย นี่ โอ้ย โอ้ย เออ <laughs> ครับพี่น้อง ใส่เหรียญไว้ครับพี่น้อง ก็บ่ไกลจากเจ้าของ มาเรียกเบาๆ บ่ค่อยคูดอกครับ เสร็จซ้ำ ใส่บ่ไกลเด้พี่น้อง จากแต้มสอง เอ้ย แต้มแรก ระยะ 50 เมตรครับ นี่ ปุ่มนี่ ที่ได้แต้มแรก ใส่บ่ไกล ใส่บ่ไกล ใส่เหรียญไว้ครับพี่น้อง หว่านเข้าฝั่งทางนี้ครับ หว่านเข้าซอยลง บ่คิดว่าสิมีดอกพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่ก็ใส่ใกล้กันหนึ่งไหม เอ้ย ขอนบนจัดได้ครับ เข้ารวมคราวเดียว บ่นาน บ่นาน เบิ่งก็เด้อ อู้ ตัวนี้สลับปีกดำหมึกเข้มครับ สลับปีกหมึกเข้ม อาจจะมีเสียง เคียง วันเข่าด้วยพี่น้อง เสียงดังน้อยนึง โอ้ยหอนเอา ตายตาย นานที มาเห็ดเขาเห็ดทง นี่ครับพี่น้อง แต้มสอง แต่น่าจะเป็นทรงตัวแม่ว่ะพี่น้องผมว่าเนี่ย ทรงตัวเมีย น่าจะเป็นตัวเมีย นี่ก็พอดีบ่าย 3แล้วพี่น้อง ประมาณข้าวเสร็จพอดีก็ ผมก็ใส่ไว้ตอนประมาณเที่ยงๆครับพี่น้อง หว่านข้าว ช่วง เที่ยง ตัวแรกอัดกันนานครับกว่าจะได้ เขียบก็คิดดีนะพี่น้อง เขียบก็คิดดี แต้มสองครับผม ดูนะ กล้องเดียวครับแต่น่าจะเป็นตัวเมียแล้วพี่น้อง ตะเขียบ แต้มสองครับผมเดี๋ยว ก็จะปล่อยแต่พี่น้องเดี๋ยวเอาไปให้ลูกปล่อยครับ เดี๋ยว ให้ลูกปล่อยพรุ่งนี้ เอาไปเป็นตัวประกันก่อน เดี๋ยวให้ลูกปล่อยพรุ่งนี้ ครับผมคลิปนี้กับเจ้าหลีก็ คงจะขอจบคลิปไว้เพียงนี้ครับผม ผมนกเขาใหญ่สายคลองสวัสดีครับผม ตัวนี้ได้ล่าสุด น่าจะเป็นตัวเมียก็จะให้ลูกสาวปล่อยเลยครับ
เอาปล่อยเลยเหรอ
ปล่อยเลย ตัวนี้จะเลี้ยง ตัวนี้เสียงเล็กชอบ
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
เฮ้ยอย่าปล่อย
ไป ไป
พ่อให้ปล่อยก็ปล่อย
ตัวนี้ไม่เอาตัวนี้เป็นตัวเมีย
ไปเลย
เอาไม่ไปไปไหม ไปแล้ว
ตัวนี้
ตัวนี้เป็น เสียงเล็กครับ ประมาณอัดกันอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงครับกว่าจะได้ นี่